ครับก็กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทุกท่านครับ ผมรัฐวิทย์กิติชาตรีพงศ์เลขาธิการเครือข่ายตาสวรรค์ป้องกันทุจริตภาคประชาชน วันนี้ครับพี่น้องครับ ผมอยู่ที่
สภ.บ้านเป็ด
สภ.บ้านเป็ดอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันนี้ พี่น้องอาจจะเคยได้เห็น
ได้ยิน
อาจจะเคยได้ยิน อาจจะเคยได้ทราบ เรื่องที่มีการ
ชักชวน
ชักชวนกันเรื่องลงทุน
อืม
สหกรณ์ค้าทองคำ เอาละครับสหกรณ์นี้มันมีอยู่จริงหรือไม่อะไรประการใด ทำไมต้องมาที่สภ.วันนี้มีผู้เสียหายนะครับซึ่ง มีมากมายก่ายกองแต่ไม่ทราบว่าใครแจ้งความที่ไหนบ้างเราไม่ทราบ แต่วันนี้มีผู้เสียหายคนหนึ่ง ซึ่งเขาเอง ด้วยความที่รักพวกพ้อง ด้วยความที่รักครอบครัว ด้วยความที่รักในสิ่งที่อยากจะ มีรายได้ ภรรยาเขา มีร้านเสริมสวย นะครับร้านเสริมสวยก็ปิดเพราะ โรคระบาด เพื่อนก็ชักชวนว่าเอ้ยเพื่อน ไม่ต้องไปทำอะไรอยู่เฉยก็ได้ตังค์
ชวนมาลง
เงินเขาไม่ได้มีนะครับแต่ เขาก็ได้ไปปรึกษาภรรยา ด้วยความที่ว่าอยากจะมีรายได้พี่น้องครับ เขาก็เลย ได้ไปเอาที่ดินแปลงหนึ่งของภรรยา ไปเข้าสหกรณ์การเกษตร นะครับพอได้เงินมาก้อนหนึ่ง ก็หวังว่าจะมีรายได้เดือนละสองหมื่นสามหมื่นตามที่เขากล่าวอ้างไว้ว่าลงทุนสหกรณ์หนึ่งแสน จะได้เงินปันผลสองหมื่นบาทโดยประมาณนี่ มาดูหลักฐานว่า นี่ นะจะได้ให้ท่านเห็นว่า เขาโอนเงินกันยังไง นะครับนี่ เงินหนึ่งแสนครับ โอนจาก
แบงค์
ธนาคาร กสิกรนะครับ เอาไปให้นายนี้นะครับ แล้วทีนี้ ตั้งแต่กันยายนสองสิบคือปีที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่า ไอ้ได้เงินจริงๆครับนี่เห็นไหม สองหมื่นบาท พอเดือนตุลาวันที่สิบเจ็ดก็ได้เงินเนี่ยสองหมื่นบาทได้จริงครับ แต่ครับหลังจากนั้นมา เอาเงินเราไปแสนหนึ่ง นะครับแต่ว่า ได้มาสองหมื่น จากนั้นก็เงียบหายแล้วไม่คุยเลยว่า เงินไปไหนอะไรไงถามโทรหาก็ไม่ติดต่อก็ยากนะครับ
บ่ายเบี่ยงลบ
อ่ะ แล้วทีนี้ท่านในฐานะเป็นผู้เสียหายแนะนำตัวหน่อยท่านชื่ออะไรครับ
ผมชื่อวันชัยครับ
นายวันชัย
ครับผม
นามสกุลอะไร
ชินวงศ์ครับ
ชินวงศ์
ครับผม
แล้วทีนี้เอาละครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เพื่อนของเขาเนี่ยเอาเงินไป ตั้งแต่เดือนไหนนะ ประมาณ
เอาเงินไปตั้งแต่เดือนกันยายน
ตั้งแต่เดือนกันยายน ปีที่แล้ว
ครับผมปีที่แล้ว
เอาไปเนี่ยเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่าไปลงทุนอะไร
เขาบอกว่าสหกรณ์ทองคำได้ ได้ดอกดีได้ผลตอบแทนดีแล้วเขาจัดการให้ทั้งหมดอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆ
ฝนตกแดดออกโควิดไม่เกี่ยวอยู่เฉยๆได้ตังค์
นอนอยู่บ้าน
ได้ผลตอบแทนดีแน่นอน
นอนไอ เลี้ยงไก่อยู่บ้านก็ได้ตังค์
เออ ครับ
อ่ะ
ในเมื่อเราหลงเชื่อเราก็โอนตังค์ให้เพื่อนเพราะรักเพื่อนเชื่อเพื่อนให้เลย
หลังจากที่โอนให้แล้ว
หลังจากที่โอนให้เขาก็ตอบแทนมาวันครั้งแรกก็คือวันที่สิบเจ็ดตุลาเขาก็ส่งกลับมา
ตุลาปีหกสามที่แล้ว
หกสามที่แล้ว
ก็โอนมาให้จริง
โอนมาให้สองหมื่นจริง
สองหมื่นจริง
หลังจากนั้นพฤศจิกาเขาก็บอกเดี๋ยวนะติดม็อบนู่นนี่นั่นโยกโย
แล้ว
บ่ายเบียงเราไม่สบายใจเราก็เลยติดตามไปพอติดตามไปถึงตัวเขาจวนตัวจริงๆแล้วเขาบอกว่า
ครับ
สหกรณ์เขาหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
สหกรณ์โกงผมจะเอาที่ไหนมาให้อันนี้คือกลของเขาครับผมกลโกงของเขาให้พี่น้องทุกคนฟัง
เอาที่ไหนมาให้ ครับ และ แล้วทีนี้ เมื่อเขาโกงเงินไปแล้วเนี่ยยังโกงเรื่องรถด้วย
ทุกอย่างหลายอย่างที่ที่เขาต้องทำครับผม
เสียรถไปหนึ่งคัน เสียเงินไปแสนหนึ่ง
ผมเลยมาร้องศูนย์ดำรงธรรมมาร้องฝืดข่าวตาสวรรค์นี่แหละครับให้มาช่วยเนี่ยครับ
ให้มาช่วย
ครับผม
ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้ครับสิ่งที่เรานำเสนอเราไม่ต้องการที่จะกล่าวหาใคร
ครับ
นะครับแต่ว่าเราอยากจะให้
อยากเตือน
อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนว่า ได้เกิดอะไรขึ้นที่นี่แล้วก็มีการ
อย่าไปหลงเชื่อ
สหกรณ์ทองคำมีอยู่จริงหรือไม่ประการใดนะครับ
อืมอืม
ก็อยากให้พี่น้องเตือนให้พี่น้องประชาชนได้ระวังนะครับว่าการที่จะให้ใครคนใดเนี่ย
อืม มันเป็นกลโกงอุบายทั้งนั้นไม่มี
ใช่
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีอยู่จริงเดี๋ยวนี้เห็นบอกว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อนจำนวนมากนะครับ
ครับ สืบดูแล้วครับ ครับผมครับผม
แล้วท่านก็มาแจ้งความตั้งแต่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ ครับผม
ตอนนี้ผ่านมาประมาณ
เราไม่
เกือบสามเดือนแล้วนะครับเกือบสามเดือนแล้วแล้วทีนี้คดีก็
เราไม่ว่าเขาเนาะ
ยังไม่ได้คืบหน้าแต่ว่าตอนนี้นะครับก็ได้รับความ อนุเคราะห์จาก ท่านรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนนะครับท่านก็ได้ลงหมายเลขคดีให้เราเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เป็นหมายเลขคดีนะครับที่ สี่หนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกสี่นะครับ นะครับ สี่หนึ่งเจ็ดทับสองห้าขอขอบคุณท่านพันตำรวจโทประเสริฐตุ้มฉิมนะครับรองผู้กำกับสอบสวนสภ.บ้านเป็ดที่ให้ความอนุเคราะห์ทางทีมข่าวพวกเราแล้วก็อนุเคราะห์ให้ผู้เสียหายต่อไปการดำเนินคดีนะครับก็จะ เป็นขั้นตอนของข้อกฎหมายต่อไปว่าคงจะเรียกผู้ถูกกล่าวหาอะไรมาคุย
ครับผม
แล้วก็ถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะร้องเรียน ประการไหนอยากจะให้ทางเราช่วยเหลือนำเสนอก็จะได้มา
ใครเจอบ้าง
ยินดีที่จะได้นำเสนอเรื่องราวท่านให้สู่สาธารณชนได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าคนเราเกิดมานะครับ ต้อง อย่าเอาเปรียบกันนะครับเกิดมาทุกคนก็มีหน้าที่ทุกคนก็มีปัญหาเหมือนเหมือนกันก็ขอให้พี่น้องประชาชนจงรักกันนะครับดูแลตัวเองดูแลครอบครัวให้มีความสุขวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ